ชา
สวัสดีครับพี่พัท
ค่ะนี่ก็คือน้องคชานนทนันนั่นเองนะคะเย่เย่นะคะต้อนรับอีกรอบหนึ่งนะคะวันครั้งที่2ในการพูดคุยกันเนาะหลังจากที่คราวที่แล้วนี่มาพร้อมกับซิงเกิลใช่ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหให้พี่ทนเหงาซะตั้งนานเนี่ยกว่าจะมาทักทายพี่อีกรอบหนึ่งอ
ไม่นานนี่ก็รีบมาแล้วนะ
ี <laughs> อ๋อรีบมาแล้วเหรอ ตั้งแต่ซิงเกิลก่อนหน้านั้นกับซิงเกิลก่อนหน้านี้เนี่ยห่างนานกันเท่าไหร่จะเอ่ย
ซิงเกิลก่อนหน้านั้นน่าจะช่วงอยู่ในช่วง ปลายปลายปี
ปลายปลายปีอ่าฮะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็
น่าจะ ปลายปลายปี ก็หลายเดือนอยู่ฮะนี่ก็ต้นปี
เนาะตอนนี้ ต้นปีกำลังจะเข้ากลางปีแล้วนะคะอีกนิดอีกไม่กี่เดือน
เร็วเร็วมากเลย
<laughs> นะคะแล้วธรรมดาปกติเนี่ยนะคะไม่ค่อยได้ปล่อยซิงเกิลอะไรที่มันรวดเร็วขนาดนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะคชา
ก็ เกิดจากว่าเรามีเพลงคิดว่าเป็นเพลงช้าที่แบบคิดว่าน่าจะพอสมควรอยู่ประมาณหนึ่งแล้วฮะเราอยากลองทำเพลงเร็วดูบ้างเพราะว่าถ้ามีแต่เพลงช้าทั้งหมดใช่ไหมฮะคนฟังเดี๋ยวอาจจะแบบหลับกันซะก่อนฟังแต่เพลงช้า
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ เออ
ก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามีเพลงสนุกสนุกสักเพลงไหม
ค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้มีเพลงสนุกมาแล้วไม่ใช่เหรอคะบ่ายสองอะแล้วเหมือนประมาณว่า
ก็เลย
คชามาเจอที่ Apple ต้องบ่ายสองอะพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
<laughs>
<laughs>
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนมันอาจจะมีบ่ายสองแค่เพลงเดียวไงฮะเราคิดว่าเอ้ยถ้าแบบสนุกแล้วเราน่าจะมีแบบสนุกสนุกอีกสักเพลงแล้วกัน
อะฮะ อืมนะคะแต่ว่าสนุกคราวนี้มันก็ไม่ได้เท่ากับบ่ายสองนะแต่ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งไงก็ไม่รู้เออ
ใช่มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนี่ย
นะคะมันก็เป็นแนวที่แบบเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นกับคชานะคะแต่จริงๆในความรู้สึกพี่ว่ามันเหมาะคชาเพราะว่าคชาเป็นคนขี้เล่นขี้อำ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วทำไมถึงเพิ่งมารู้ตัวตนของตัวเองตอนนี้อะคะ
ก็ผมว่าคนเรามันมีหลายมุมอะฮะนี่เราแค่โชว์อีกหนึ่งมุมที่
อือฮะ
คนฟังหรือผู้ฟังอาจจะยังไม่เคยฟังหรืออาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนในตัวผม
อือฮะ แต่พี่ว่านะคะมันจริงๆมันน่าจะมาก่อนสักประมาณซิงเกิลที่สองสามนะคะนี่ผ่านมากี่ซิงเกิลแล้วเนี่ย
ก็ <laughs>
<laughs> จริงๆแล้วคชาเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
มาซิงเกิลนี้เนี่ยมันมีที่มายังไงอะคะแล้วแต่จะคิดเนี่ย
พอเรื่องที่มาใช่ไหมฮะพอเรารู้ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราต้องเปลี่ยนละเป็นเพลงเร็วหรือเป็นเพลงที่มีจังหวะมากขึ้นละ
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ได้โอกาสให้ได้คิดคอนเซปต์ให้เสนอคอนเซปต์เพลงว่าจะเป็นยังไงดีแล้วผมก็คิดฉุกคิดขึ้นมาเรื่องจามครับ
อืมทำไมคะตอนนั้นจามพอดีเหรอคะหรือว่าใครคิดถึง
ว่า ไม่ได้จามพอดีแต่แบบเหมือนมีคนเคยบอกคชาไว้ฮะว่า
อ๋อ
ถ้าเราแบบจามแบบฮัดเชยฮัดเชยสักสองสามครั้งเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนพูดถึงเราหรือบ่นถึงเรา
เออฮะ อ๋อพูดถึงในทางที่ดีหรือไม่ดีคะ
อันนี้แล้วแต่จะคิดเลยนะ
เหรอคะถ้าเกิดว่าพี่จามทีนึงใครนะ คิดถึง <laughs> ไม่ใช่ใครนะจุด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 นะคะไม่กล้าพูดเลยค่ะใครนะคิดถึง
เรา เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีผมก็เลย
เออ
เขาเรียกว่า เปลี่ยนให้เป็นมองในแง่บวกนะใช้จินตนาการตัวเองเพิ่มไปก็คิดซะว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขาพูดถึงเราละกันอะไรประมาณนี้ฮะ
เออ เออก็มโนมโนเอาเรื่องดีใส่ตัวแล้วกันใช่ไหม
ใช่ มโนถูกต้อง
เหรอแล้วเคยมโนอะไรใส่ตัวบ้างไหมคะ
เยอะแยะครับเรื่องมโนผมว่า
เนาะ
คนเราต้องมีบ้าง
มโนแบบประมาณเพลงเนี้ยแล้วแต่จะคิดอะ
ครับมโนประมาณเพลงแล้วแต่คิดแล้วก็เคยมันจะเคยเป็นนะช่วงมัธยมต้นไงประมาณนั้น
โอ้โห ช่วงมัธยมต้นตอนนี้ห่างจากมัธยมต้นมากี่ปีละ
ตอนนี้ ก็อย่าไปนับมันเลยครับมันก็พอสมควร
<laughs> อย่าไปนับเลยแล้วถ้าเกิดตอนนี้คะไม่มีแบบว่า มโนใส่ตัวเองบ้างเหรอ
เราก็อยากมโนว่าเพลงเราเนี่ยมันติดชาร์ตหรือคนฟังเยอะเหมือนกันนะที่อยากมโนตอนนี้จริงๆ
นั่นนั่นเห็นไหมคะเขาช่างมโนได้เข้าข้างตัวเองได้แบบว่า <laughs> ได้ดีมากๆเลยนะคะ เออนะก็ต้องมโนนะคะว่าเข้าช้าแต่ความจริงจะเป็นยังไงก็ต้องอยู่ที่แฟนคลับใช่ไหม
นั่นสินะ
นะต้องอยู่ที่คนฟัง
ต้องฝากด้วยครับ
นะคะก็ซิงเกิลที่นี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่เอ่ย
เป็นซิงเกิลที่4ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่ได้ทำงานร่วมกับพี่แม็กซ์ ศรัณย์ครับผม
อือฮึก็เรียกว่าทำงานจนรู้ใจไปหมดแล้ว
ใช่
รู้ใจรู้ไส้รู้พุงเปิดอกถอดเสื้อทำงานกันได้แบบสบายใจเลย
เราอาจจะยังไม่ถึงขั้นถอดเสื้อทำงานกันนะฮะแต่รู้ใจกันมากขึ้นครับ
อ๋อรู้ใจกันมากขึ้นยังไม่ถึงขั้นถอดเสื้อใช่ไหม
ครับผม
นะคะก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ MV ก็ออกแล้วนี่
MV ออกแล้วครับออกพร้อมเพลงวันที่26ที่ผ่านมาครับ
อือฮึเป็นไงบ้างคะกระแส MV
ก็หลายๆคนก็เฝ้ารอเฝ้าคอยอยากรู้เหลือเกินว่าเพลงเป็นอย่างนี้แล้ว MV จะเป็นยังไงนะฮะ
เออหลังจากคราวที่แล้วนี่เป็นหุ่นยนต์คราวนี้ก็เลยกลายเป็นแมวไปเลย
คราวนี้กลายเป็นคนกลัวแมวไปเลย
<laughs> นะคะน้องแมวน่ารักนะพี่ว่ามาแย่งซีนไปหมดเล่ยอะ
ใช ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกไปว่า MV ตัวนี้ผมไม่ใช่พระเอกพระเอกจริงๆคือน้องหมาน้องแมวนะผมเป็นตัวประกอบเข้ามา
อือฮึ <laughs> จ้างมาแพงไหมคะหมาแมวที่ว่าเนี่ย
โอ้ไม่ทราบเหมือนกันครับผม ต้องถามทีมงาน
แต่ละตัวกว่าจะนอนนิ่งเนี่ยนะคะใช้เวลาในการกล่อมเกลาเขานานไหมคะ
สักพักใหญ่ๆเลยครับเพราะ
<laughs> เหรอ
ว่าผมก็ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนแล้วตอนนั้นเข้าไปที่คาเฟ่แมวแล้วเขาบอกว่าแมวจะเป็นประเภทที่ถ้ามันนอนอยู่นิ่งแล้วต้องให้มันอยู่เฉยๆถ้าแบบมันลุกแล้วมันจะลุกหนีไปเลย
เออ ใช่มันลุกหนีไปเลยนะคะแล้วไปทำให้หงุดหงิดรำคาญ คือระวังเล็บคือระวังเล็บมันให้ดีใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออนะคะ
คือโดนข่วนไปด้วย
<laughs> นะคะแต่ก็สามารถที่จะเข้าฉากเข้ากับแมวได้ดีนะคะจริงๆไม่คนชอบสัตว์ไหมเอ่ย
ครับ ครับผม ชอบฮะ
จริงเหรอ
เป็นคนชอบสุนัขชอบน้องหมา
ชอบน้องหมาแล้วแมวอะ
น้องแมวก็ชอบนะแต่น้อยกว่าสุนัขนิดนึง
เหรอแล้วเป็นคนแพ้ขนไหมไม่แพ้
ชนะมาโดยตลอด
อ๋อชนะมาโดยตลอดนะคะแต่ทำไม MV นี่เป็นพระพ่ายตลอดไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่
<laughs> แต่ MV ตัวนี้ก็ออกจากสมหวังนะ
ครับผม
นะออกจากสมหวังนะคะน่ารักอีกต่างหากด้วยนะคะ
ครับ
ใคร เป็นคนคิดคอนเซปต์เพลงให้คะตัวเอง
คอนเซปต์เพลงนี้ก็เป็นผมเองฮะแล้วไปเสนอพี่แม็กซ์ ศรัณย์ครับผม
อ่าฮะ
ว่าเอ้ยพี่แม็กซ์อย่างนี้โอเคไหมเราพอจะใช้คอนเซปต์แบบนี้ได้ไหม
ค่ะ อือฮะค่ะแล้วพี่แม็กว่าไงคะหันมามองหน้า
พี่แม็ก พี่แม็กก็หันมามองหน้าแล้วก็ แล้วก็ได้เดี๋ยวลองไปคิดดูก่อน
อ๋ออืมแล้วก็ได้นะคะใน MV นี่รู้สึกว่าจะวาดรูปด้วยนี่วาดรูปเองเปล่า
ตอนแรกวาดเองครับผม
เหรอคะแล้วเป็นไงคะ
พอวาดเองปั๊บแล้วก็ส่งพี่ๆทีมงานพี่ๆทีมงานบอก แต่พี่จ้างคนวาดดีกว่า
อืม อ๋อเหรอ <laughs> สรุปแล้วรูปที่ออกมานี่คือจ้างคนวาด
ใช่ส่วนรูปผมเองผมเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> น่าจะเอามาเผยแพร่หน่อยๆนะคะ
โอ้โห
<laughs> แล้วในส่วนของนางเอก MV อะคะใครเอ่ย
นางเอก MV จะเป็นน้องแมงมุมครับผม Strawberry Cheesecake ฮะ
อานะคะก็เป็นสาวสวยน่ารักทีเดียวนะคะใน
ใช่
MV นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูนี่ต้องไปดูได้แล้วใช่เปล่าที่ยูทูบ
ใช่ครับ ดูได้แล้วครับ YouTube ได้ truemusic.com ได้ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็คงจะอยู่ในช่วงการโปรโมตจะโปรโมตนานเท่าไรคะกว่าจะมีข่าวดีเนี่ย
ก็ สักพักหนึ่งแหละครับเพราะนี่เริ่มเดินสายโปรโมทในกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนี่กำลัง
อือฮึ
วันนี้เป็นวันที่เราจะโฟนอินวิทยุต่างจังหวัดกันทั้งหมดเลยฮะ
ค่ะ แล้วข่าวที่บอกว่าหลังจากที่ซิงเกิลเพลงนี้ปล่อยมาสักระยะหนึ่งแล้วคชาจะไปทำอะไรต่อคะ
ก็ หลังจากปล่อยสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะก็จะไปเขาเรียกว่าไปบวชครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่
ทำไมจู่ๆคิดบวชเพราะว่าอะไร
ในวัน ก็ไม่จู่ๆนะฮะเพราะคิดมานานแล้วฮะก็คุยกับคุณแม่แล้วก็คิดมานานแล้วว่า
ได้ฤกษ์ อ้าวเหรอ
อายุก็24แล้วมันก็ใกล้จะ25แล้วก็คิดว่าถ้าเรามีเวลาว่างเราอยากจะบวชให้
อืม
คุณแม่
ช่วง
แล้วว่ามัน
ช่วงประมาณอายุ20 24พี่ก็คิดอยากจะบวชเหมือนกันนะ
ครับ
อืมแต่ว่าเขาไม่ให้บวชอะ
อ้าว
<laughs> เขาไม่ให้บวชเขาบอกว่าถ้าบวชปั๊บนี่ เออคงไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อืมนะคะแล้วมีคนถือหมอนยังคะพี่อยากจะจองอะพี่ต้องลงทะเบียนจองไว้เปล่า
น่าจะ ต้องไปแย่งกับแม่ผมแล้วล่ะฮะ
<laughs>
มันแม่ผมจะแบบไม่ให้ใครถือหมอนทั้งนั้นฉันจะถือเองอะไรประมาณนี้
เหรอแล้วถ้าเกิดว่ามีคนเขาแบบว่าอยากจะแบบไปถือหมอนด้วยอะไรด้วยเนี่ยต้องซื้อไหมคะ
นั่นสิครับบางคนอาจจะเอามาจากบ้านก็ได้นะฮะแบกหมอนตัวเองมา
<laughs> แบกหมอนตัวเองมานะคะแล้วอยากจะบอกข่าวตรงนี้กับแฟนคลับหรือว่าคนอื่นได้ทราบไหมเอ่ย
ก็ขอเขาเรียกว่าแจ้งไปทางนี้เลยแล้วกันนะฮะอีกหนึ่งช่องทางเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือแบบอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดว่าผมจะบวชวันที่17พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะที่วัดบวรครับผม
ค่ะ
ก็ ขอเข้าไปเขาเรียกว่าไง
ก็
ศึกษาธรรมะสักพักหนึ่ง
ค่ะ ใช้เวลานานเท่าไรคะ
ไม่นานเท่าไหร่ครับเพราะว่าน่าจะเพราะว่าออกมามันต้องรีบออกมาเพราะมีงานเขาเรียกว่ารออยู่แล้วฮะเราขอเวลาพี่ๆที่บริษัทไปช่วงหนึ่งเท่านั้นที่เข้าไปบวชครับ
อ๋อนะคะยังไงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะคะ
อนุโมทนาครับ สาธุครับ
ค่ะแล้วก็บวชออกมาปั๊บเนี่ยนะคะอาจจะเห็นเพลงของคชาเนี่ยยังติดชาร์ตอยู่เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
โอ้โห
เออนะ
สาธุเลย
ไม่แน่นะเขาบอกว่าผลบุญจากการบวชเนี่ยอาจจะส่งให้แบบงานการของเราเนี่ยเจริญรุดหน้าก็ได้โดยเฉพาะเพลงแล้วแต่จะคิดเนี่ยยอดดาวน์โหลดถล่มทลายเพราะว่าคิดถึงคชาไง
ครับผม อ๋อ
เออไม่เห็นอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อะฮะมาร้องเพลงแนวนี้เนี่ยจริงๆคชาไม่เคยร้องเลยนะแบบว่าเพลงออกประมาณกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ใช
กุ๊กกิ๊กอะไรประมาณเนี้ย
่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยแล้วก็วิธีร้องที่แบบไม่เหมือนหลายๆเพลงที่ผ่านมาที่ผมเคยร้องก็
ยากไหมเอ่ย เออ
ยากครับเพราะว่า เราเป็นคนที่ร้องเพลงช้าแล้วก็จะติดวิธีการร้องเพลงช้าพอต้องเปลี่ยนมาร้องเพลงแบบนี้ร้องเพลงที่ต้องกระชับคำทุกคำในเพลงมากขึ้นเราก็ต้องมีการฝึกฝนหรือมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนิดหน่อย
อือฮึแต่ว่าผลออกมาก็รู้สึกพอใจ
พอใจครับ
พอใจนะคะแล้วตอนนี้งานอย่างอื่นทำอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าเห็นมีงานละครงานอะไรเยอะแยะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลย
ก็ ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นงานเพลงเพลงนี้ครับผมมีเพลงเนี่ยแล้วแต่จะคิดแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมทำอีกหนึ่งซิงเกิล
อา
ที่มีส่วนร่วมในการทำมากขึ้นน่าจะมีการ เขียนเมโลดี้หรือมีอะไรมีการทำอะไรเองมากขึ้น
อ๋อตอนนี้ก็คือเริ่มทำแล้วพอหลังจากสึก
ใช่เริ่มทำแล้ว
พอหลังจากสึกปั๊บนี่ก็คือลุยลุยงานต่อเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เราจะลุยงานต่อเลยครับ
นะคะเราก็จะเห็นทรงผมใหม่ของคชานะคะ
อันนั้นผมก็ยังไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นยังไง
<laughs> เพราะว่าทรงผมที่บาดใจมากที่สุดก็คงจะเป็นทรงผมในช่วงซิงเกิลบ่ายสองอะค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เริ่มมาปกติแล้วเดี๋ยวหลังบวชมานะคะเราก็จะเห็นทรงผมใหม่ของคชานะคะ
อาจจะไม่มีผมเลยครับตอนบวช
อาจจะไม่มีผมอาจจะไม่มีคิ้วใช่ไหม
ใช่ต้องเขียนเอา
เออมันจะหล่อ มันจะหล่อเป็นอิคคิวซังไปอีกแบบหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคอ้าวฝากเพลงดีกว่า
<laughs> ครับผมขอฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับเพลงแล้วแต่จะคิดนะครับดาวน์โหลดได้ชม MV ได้ที่ www.truemusic.com ครับแล้วใครที่ใช้ TrueMove H นะฮะอยากได้เพลงนี้เก็บไว้ก็กด2 4ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงแล้วแต่จะคิดครับผมแล้วก็ เดี๋ยวนี้ใครที่เล่น Instagram ก็มา follow กันได้ฮะ
อือฮึ
ที่ true_fantasia ครับแล้วก็ Instagram ส่วนตัวของผมที่ คชา_robert ครับผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับซิงเกิลที่4นี้ของผมนะฮะแล้วแต่จะคิดตั้งใจทำมากๆ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคชามากเลยนะคะที่โฟนอินเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะยังไงก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะคะ
ครับ ครับ สาธุครับ
อาจจะไม่ได้ไปถือหมอนนะคะ แต่พี่จะมโน
<laughs> ติดตามอยู่ห่างๆนะ
แต่พี่จะคิด
อ๋
เออ <laughs> แล้วพี่จะมโนนะคะว่าพี่ถือหมอนให้คชานะคะ
อ ครับผม
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณคชามากจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นการพูดคุยกันนะคะสำหรับซิงเกิลล่าสุดของน้องคชานะคะวันนี้ที่ Apple Radio 106 FM ค่ะใครที่ชอบเพลงนี้ส่งเข้ามาได้เลยนะคะจะเป็นทาง SMS 4689108 หรือว่าจะเป็นทาง 038861887 จะได้เข้าชาร์ต Apple Top 20 Chart Airplay ค่ะ20 อันดับเพลงที่ได้รับการเปิดแล้วก็ได้รับการขอมากที่สุดที่ Apple Radio 106 FM ค่ะ